เข้าไปสร้างฐานข้อมูลใน Database นะคะ เริ่มจากการสร้าง Database ของเราก่อนนะคะ เราขายอะไรเราตั้งชื่อนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น UTF-8 Unicode -CI นะคะ แล้วก็กด create ไป ตารางแรกนะคะที่เราจะสร้างก็คือ product นะคะ เราจะสร้างทั้งหมด 4 ตารางตามที่อาจารย์สั่งมานะคะ แต่ละตารางก็จะมีตัวคีย์หลักอะค่ะ ที่เรียกว่าตัว primary key นะคะ ตารางละ1 ตารางละ1คีย์นะคะ ต่อไปไปดูวิธีการสร้าง ทั้งหมดนะคะมี6 field ก็คือ6แถวอะค่ะ เราก็กด go นะคะ ก็จะมี1 field 2 field 3 field 4 field 5 field 6 field field ที่1นะคะ p name p detail p price p pic แล้วก็นะคะเดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ P P ID P name P detail P price P pic P I C ต่อไปตัวท้ายนะคะจะเป็น int แล้วก็ 11 ต่อท้ายด้วย 11 นะคะ แล้วก็ตัวที่2ให้เป็นวาชา 100 ตัวที่3เป็น text ไม่มีนะคะ ตัวที่4เป็น 6 ตัวนี้ แล้วก็ตัวที่ 5 เป็นวาชา แล้วก็ 6 วาชา อันนี้จะมีเลขด้วยเป็นวาชา 20 กับวาชา 100 นะคะ ต่อไปตัว default ตัวแรกเป็น none ตัวที่2เป็น null ไล่ลงมาเลยนะคะ เสร็จแล้วตัว location ดู ตัวที่ 1 ไม่มีนะคะ ตัวที่ 2 ก็ใส่ field ที่ 3 ก็ใส่ ไล่ดูใส่ตามอาจารย์นะคะ อ้อยผิดเปลี่ยน ดูดีๆนะคะ เวลาใส่ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ เวลาที่เราใส่ไอ้ตัวนี้นะคะ ไอ้ตัวคำว่า yes เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นให้อัตโนมัติเลย ต่อไปก็ primary key นะคะ เราจะกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้ไปเลยก็ได้ หรือ กดตัวนี้เลยทีเดียวนะคะ ก็จะขึ้นตัวนี้ให้ ตัวนี้ก็จะขึ้น อัตโนมัติ เรากด go ค่ะ เช็คดูความเรียบร้อยนะคะ เนี่ย เพื่อนๆสังเกตดูว่า ถ้ามันไม่เป็นช่องสีขาวนะ มันยังขึ้นสีอ่ะ เราจะเซฟไม่ได้ ถ้าใครเซฟไม่ได้ เอามันเซฟได้เฉย เอามันเซฟได้นะ ตอนนั้นมันก็ไม่ให้เราเซฟนะ โอเค เสร็จแล้ว เห็นไหม จะเป็นหน้าตาเหมือนของอาจารย์เลย ก็จะมีตัวกุญแจที่อยู่ข้างบน แล้วก็ตัว auto increment นะคะ ต่อไป เราก็ไปที่ Coffee New ขึ้นมาใหม่ค่ะ ตรงนี้นะคะ New ตัวนี้นะ ตัวที่อยู่ใต้คำว่า Coffee นะ อันที่สองเป็น Category ใช่ไหม แล้วมันมีอยู่2 field แต่เนี่ย มีอยู่2 field นะ 1 2 แต่ของอาจารย์อ่ะ มันมีให้4 field ใช่ไหม เราไม่ต้องไปกดอะไรเพิ่มนะ เราใส่ข้อมูลเลยจ้ะ โอ้ยรถเยอะ int 11 อันนี้เป็นวาชา 200 ต่อไปนี่ก็เป็นนนกับนนนะ location อาจารย์ใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ เราก็ใส่ไปแค่ตัวเดียวนะคะ attribute ของอาจารย์ไม่มีนะ ดูช่องล่างแถวข้างล่างอะคำว่า attribute พอข้อมูลอะมันไม่ได้มีในช่องแสดงว่าอาจารย์ไม่ได้ใส่นะคะดูตัว primary key เมื่อกี้สอนกด AI ไปแล้วมันจะขึ้นอัตโนมัติใช่ไหม เราสามารถใส่ได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่เราสะดวก แต่ถ้าเราใส่แบบนี้ปุ๊บ เราก็กด go แล้วเราก็มากด AI แต่อีกวิธีหนึ่งที่สอนเมื่อกี้ก็คือกด AI แล้วตัว primary key มันก็จะขึ้นอัตโนมัติเลย เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะเราดูเซฟให้เราไหมคอยดูนะมันเซฟให้เรานะ โอเค แล้วได้แล้วนะคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปแล้วก็ new ขึ้นมาใหม่ ต่อไปตารางที่ 4 ชื่อว่า order head นะ order head มีเท่าไหร่ มี 8 field 1 2 3 4 5 6 7 8 field เดิมเขาให้เรามา 4 เราต้องบวกไปอีก 4 อันนี้ 4 บวกอันนี้ 4 นะคะ อย่าลืม order head นะกด go ก็จะมีเพิ่มมาอีก 4 ก็จะเป็น 8 พอดีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วใส่ข้อมูลเลยค่ะ ข้อมูลตัวนี้ก็จะเป็น OID ถ้าเราเคยกรอกมันจะมีข้อมูลให้เราแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่เคยกรอกเราก็พิมพ์เอา แล้วเราก็ดูตัวอักษรให้มันดีๆนะคะ อย่าพลาด O อีเมลแล้วไปก็ O อีเมลต่อไปก็ O phone เสร็จแล้ว O แล้วก็ตัวนี้ O total total T O T A L เป็น int นะคะ 10 ไปเป็น